ครับผมศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อม2 เดือนเกือบ 3 เดือนครับ
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
อยู่ที่
ที่ห้างของที
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
มีทะเลเงินครับแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ครับพวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18 ย่าง 19
สูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ 63
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเพชรศิวะเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยยังได้ดูยัง
ก็ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเพชรศิวะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ชิงความไวครับรัดกันไปเรื่อย
ตามสไตล์เราเนาะแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยเดียว
ๆครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อที่ราชดำเนินนะ
ดำเนินที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ
จำได้ปะ
ไอ
เป็นไงอ่ะอ๋อสมิงเดชเป็นไงบ้าง
สมิงเดช ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
122
122วันนี้ต่อย125เลยเหรอ มันโตขึ้นหรือว่าไง
โตขึ้น
โตขึ้นเลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ 125.4 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เกินจุดสี่ครับ ผ่านแล้ว
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ4 กิโล 5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด หลัก
หลักร้อย
คนจังหวัด
สกลนคร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเชียร์ศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยวด้วย
วันนี้พอเอาชนะใครนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ